แต่ถ้ามึงเล่นเป็น defense ก็จะแป๊บเดียวถ้ามึง กันได้
Choose Hero Bane
พวกมึงไม่รอดเลยเชื่อกู
ถ้าผมไม่ได้เล่นดูมิน่าก็โดนแบนไป
จัดไป โล่มันกวนตีน
อืม นี่โดนแบน
เอ้ยแมว
เออ
<laughs>
เนี่ยเอ้ย
เหี้ยตาแบ๊วเลย
แมวโดน
โอเคไอ้ตัวเหี้ยต้นตีนคนเล่นได้คือเล่นได้เลย
จัดไป ทำอะไรได้บ้าง
อ่างั้น
เลเวล1คือศัตรูติดไฟนานขึ้น15 วินาที 1.5 วินาที อันที่2คือได้รับพลังชีวิตชั่วคราว50หน่วย ไม่ใช่ ultimate ศัตรูติดไฟนานขึ้นเอาโล่ดีกว่า
ใช่อันติเมทเป็นอันติ
เลเวล2 การ
แต่พี่ต้องได้ใช้อันตินะ
พุ่งชนศัตรูด้วยท่านี้จะลด
มันได้
cooldown ลง มีพลังชีวิต50หน่วยต่อศัตรู1ตัวที่โดน dash เอ้ยอันที่2เลเวล2อันที่2อันที่2ต้อง2อันเลย
อย่านะพี่อย่าอย่าพูด แนะนำ
ทำไมเหรอ
มันพุ่งเหมือนดีว่าพี่แล้วแบบพี่ไม่ได้อึมเหมือนดี ว่า
Though I cannot recall why.
พุ่งที่ว่าหมายถึงว่าหยุดเบรกได้อย่างเงี้ยเหรอ
I know the feeling.
ก็ เหมือนดีว่าพุ่งอะพี่นั่นแหละพุ่งชนออกมา
เอาไปว่า ถ้าพีเอ็มยังเล่นเกนจิแบบนั้นอยู่อย่าพุ่งเข้าไปจบ
โอเค
เอาเป็นไอ้นั้นดีกว่าพี่ฮิวดีกว่า QE ฮิวได้
อือ อ๋อ skill E เป็น heal เหรอ
อ๋อแล้วเขา
ได้พี่
To the plan, and we're golden.
โดนศัตรูโดนห้าได้50หน่วย ตัวละ50จัดไป
ห้องนี้ห้องนี้มีห้องนี้มี
โอ้ตายเลย
ลบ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 
พี่เอ็มหายอุ้ยเหี้ยตายเลย แต่กูทิ้งไพลอนไว้นะ
เวื้อ
พี่ทีเดียว
ถ้ายังเล่น
ตาย
ไม่ยังเล่นไม่เป็นลำบาก
ยากหน่อย
Not bad.
พี่เอ็มตัวพี่เอ็มถ้ายังเล่นไม่เป็นลำบาก
แต่ถ้ากูไม่เล่นกูก็ไม่เป็นเลยป่าวะ
ผมนี่ก็ ผมนี่ก็ยากหน่อย
ใช่พี่ไปเล่นใน quick play ก่อนพี่
ไม่ใครไม่เล่น quick play บ้าเปล่า
นี่ไงถึงได้บอกไงพี่ไม่เข้าใจ
ไม่
แล้วแทงกูไปไหนเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าโซ่มันต้องใส่ยังไงได้ไง เออที่ โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่พี่
เราจะไม่ชิ่งเลย มันชิ่งนะถ้ามันชิ่งถ้าลง
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าแบบ ที่มันยิงไม่ทันก็
แม่งเอ้ย
โอ้โหที่เอ็นนาว
โอเครอดแล้ว
มันดูดซับ damage แต่ก็ไม่ได้100 ขั้น 100%
ที่ลอยมา ที่ลอยมาจากข้างนอก
ถ้าข้างในก็โดนเต็มๆเลยเหรอ
ใช่ถ้าอยู่ข้างในก็โดน แต่เราสามารถเดินออกมาข้างนอกได้
แต่เราวิ่งออกจากเรา
เอาอย่าง
อืม
เออ
จ่ายยา
GPS กูแย่แล้ว แท้งก็ไม่รอด ยิงต้องถ้าจะยิงให้ติดไฟพี่ต้องยิงโดนศัตรูสองครั้งขึ้นไป
เว้ย
อ่า
ยิงไฟแบบมันจะ ขาที่ซ้ายจะติดเร็วกว่าขวา ที่ขวาที่
ไม่
ติดไฟแล้วอ่ะ
ไอที่ไอพัดอาจจะช้ากว่า
ใช่ใช่แต่ว่า
ตาย เรียบร้อย
กูนี่ดิ
เฮ้ยได้ชิปเมนต์หน่อย
เอ้ย
เฮ้ยไอแท้งเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้แล้วทีเป็นเราเอาไป ตาย
เอาไป
ปล่อยเรียบร้อย
ปักไฟต้นมาให้ผมที่ผมเลยที่
<laughs>
ยังตาย
ตาย
โอ้ยเฮียกำลังจะหลบเลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่ได้พี่ ไกลไกลมาก
ไม่กระสุนมันชิ่งนะเจิดเพราะงั้นถ้ามึงเข้าไปใกล้น่าจะมีสิทธิ์ฆ่าได้
ผมฆ่าละ
โอเค
มันกำลังจะหนีออกมา โอ้ยเล่นเองเอา
อย่าพากูติดเหยียบแทงไปก่อน
This ends now.
หลบเลย โดน
โอ้กูเหยียบแทง
เผามันเผามันเผามัน
เอามึงกดทำไมเนี่ย กดทำไม
เอ้ย skill มันสวยมาก
มันเป็น
ว่าตอนนี้ผม ทำ
ถ้ามันกดถ้ามันเร็วมันก็จะโกง
ติดเต็มแล้วติดเต็มแล้ว
แบบว่าถ้ามันมีเวลาใช้เวลานาน
เกมอย่ากดท่านั้นโง่ๆนะ
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว รอดเว้ย
เอ้า
ได้ไหม ผมกันได้ไหม ได้
กูฆ่ามันกูดาวอยู่ไม่น้อยนะไม่งั้นไม่ได้หรอก
ปึ๊บ รอดเว้ย
Retribution comes! This ends now.
ได้ปะ
อันตีแล้ว โดน
ไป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 
ตายแล้ว
ตามเกมตาม
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ เอา support อยู่ข้างหลังนี่ ตายแล้วเออ เฮ้ยเริ่มคล่องแล้วเว้ย
แพ้เหี้ย
เกือบละ
ท่าพุ่งเอาไว้หนีอย่างเดียวอะ
แทงเรา อะไร
ไม่ใช่ท่าพุ่งไม่ได้ไว้หนีอย่างเดียวเหี้ย เอางี้ เคนจิใช้ท่าพุ่งทำไม
โจมตีแล้วก็หนี
ไม่ใช่จมเคนจิใช้ท่าพุ่งไว้ปิดไอ้ที่นี่ไม่ใช่
เอาแล้วแต่ว่ามันจะต้องมันเอาไว้หนีด้วยได้เว้ย
มันมีสองอันเห็นป่ะไม่ใช่เหมือนเคนจิมันมีสองอัน
รู้เห็นแล้วอีกท่าหนึ่งอ่ะเป็นท่าหายตัว
เวลาพี่จะตีตัวนี้พี่ตีให้จนกว่าเกจข้างบนมันเกือบจะเต็มก่อนพี่ลองสังเกตเกจทุกคนไว้นะ
อืม
พอเกจทุกคนจะเต็มปั๊บพี่พุ่งใส่เลย
อืมเกตไหมอ่ะ
พี่พุ่งใส่
หรือพี่
อืม
พี่พุ่งใส่เสร็จปั๊บกด
อ่า
พอพุ่งหยุดพุ่งเสร็จปั๊บกด E กลางวงเลยกด E วางวงแล้วกดชิปกลับมา
The fire in my heart will never burn out.
ต้อง
หรือพี่จะเล่นอันนี้ก็ได้นะแบบ
เป็นคอมโบนี้
We'll wrap this up quick.
ไม่เล่น ulti อะแต่ใช้ ulti ตอนตาย
ยังไงอ่ะคือหมายถึงว่าตายแล้วกดใช้อย่างเงี้ยเหรอ
เกิดใหม่ ใช่
มันจะมี
อ๋
The
อ
สองอันอันตีอ่ะเก็บไว้ตอนใช้ต
delta M of a given ray Q is approximately
อนตายกัน ตอนตายไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก
ถ้าตายแล้วคือมันจะฟื้นเฉยๆหรือว่า
Formula escapes me.
ไงหรือมี damage ด้วย
มี damage นะเขารอบๆ
มี
อ๋อโอเค
แต่มันติ๊ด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 อ่ะ
แต่บางทีพี่ก็อาจจะอย่ารีบเกิดเพราะว่า เวลา cooldown มันกำลัง cooldown อยู่มันไม่ reset ให้นะ
I better not catch any of you skipping your stretches.
อ๋อ
ก็อาจจะต้องยื้อสักนิดนึงให้เวลามันเนี่ย
มัน เอาเป็นว่าถ้าพี่ใช้มันคงหมดแล้วหมดเลย
อือฮึ
จะ
เอาให้ดี
หรือจังหวะแบบ เปิด ulti ไม่ทัน แต่พี่ก็อย่าลืมนะว่า ulti พี่ไปคาอากาศได้ถ้าพี่จะบินใส่
อืม
มันเหมือนไอ้ตัวนั้น ฮะหรือว่า
เออไปเว้ย เอาแล้วเอา support อยู่ โอ้โหโดนฮัตโตยิงหลังไอ้สัส
Taking the point.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ
Does anyone want?
จริงจริงจริงไม่มาไม่มา
โอ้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 แรงแทงมันเป็นหาเลยก็เลยข้างหน้า อยากยิงมาก
โอ้โหเหี้ยเข้าหัว headshot ตัด
เหี้ยอย่างยากเลย ไม่ใช่
失败了就从自身找原因。
โอ้
skill E ตัวใหม่
เดี๋ยว
ยังไม่
อืม
มันแบบไม่
ฮันโซฮันโซฮันโซ ตายแล้ว มันน่าจะไต่กำแพงได้เนาะอีเนี่ยเนาะไต่กำแพงได้บนไปบนหนึ่ง
ไม่แบบ เฮ้ย
น่าจะยิงมาที่รถ
เอาละอ๋อเพื่อน
อ้าว
ทำทำไม ไม่เป็นไรจะไม่เป็นไร จะปากทางบอกแล้ว ทางก็ได้
เอ้ยออกนอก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 คน ตาย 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 หมดฟูคิวไป จบ mlunatic แชนติปิดเกม
เหี้ย
ให้ทุกคนรอดตาย
อย่างนี้ดีกว่า ดีนะกูเปลี่ยนมาให้อนนาเลยเฮียปาแม่งเลย ไม่ต้องเลยแต่คิดว่าเดี๋ยวไม่ต้อง
เป็นไง ไอ้เบนซ์นี่เกมแรกนะเว้ย
จริงถ้าไม่ ไม่ได้เลยไม่ดีขึ้น
นี่ไง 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 นี่ไง
ดูข้างนอกถ้าไม่มีข้างหน้านี่คือมึงทำเหี้ยอย่างนี้ไม่ได้เลย ถ้า ดีนะกูอธิบายก่อนไม่งั้นแล้วก็มึงแพ้แน่เจอ เล่นแบบนั้นไอ้เหี้ย เล่นแบบไม่เข้าใจตัวละครก็อย่างนี้ไง
เล่นเป็นสกีก็แอบ
มึงก็ต้องทำหน้าที่บอกกูป่าวะ
I gave it my all.
แอบ เวลผม สุดเจอเวล25เลย โยโยโย
The fire in my heart will never burn out. I'll get up no matter how many times they knock me down. 5, 4,
ใครลืมใครลืมใบใหม่
1.
อืม
Objective unlocks in 30 seconds.
Try to show some discipline out there.
Ciao. Oh my.
เหี้ยเอ้ย
The enemy took.
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ซ้าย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 
Behind you.
อ้อมซ้าย
เดินบริใต้ ขวา
เป็นแทง ที่น่ารำคาญ
โดนดึงเฮ้ย ไม่ได้ฮิว พี่อยู่หน้าโลก
ได้พี่เอ็มฮิวไม่ทันหรอกพี่ตัวนั้นนะ พี่โดนสองตัวยิง
Protect us,
我还不够刻苦。
เจ๋อ เหี้ยชิบหาย
อะไรฮะมันนี่ผูกสวย อะไรฮะมันนี่ผูกสวย
อ้อมซ้ายนะอย่าอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย ตายแล้วที่หกอ่ะ ไม่ตายเหรอ
แล้วพี่
ตายนะแต่รำคาญเหี้ย
Keeping the robot company.
ถ้ารัน combo โดน76น่าจะตาย ต้อง combo ให้ถูก
ตาย
Tactical visor activated.
เฮ้ย
ไม่ใช่
แล้วก็หนี
ตาย ตายเอ้ยเหี้ย ไล่กูเหรอ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้แดกหรอก
เอ้ยอ๋อ ปีหมดนึกว่า มีใครใช้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีไรฮาร์หายไปไหน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ซ้าย
โอ้ยเหี้ยแม่งบูทอีก มันคิริโกนบูทมาด้วย
เลยลุยเลยหลังถอย
ถอยเลยพี่
ถอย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 
อะไรอยู่เนี่ย
Bailing you out.
Come get healed.
คือกูไม่ชอบเลยแทงถอย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนแล้วภาพแล้ว
เกมอย่าเดียวอย่าเดียว
ถอยแล้ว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  เพียบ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  ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
เข้ากัน
Serve my design.
เปลี่ยนรถต่อนะ ไป
My sincerest gratitude.
Vermilion Ascent is almost ready.
ปุ้ม
ไม่ครับ
Tactical visor activated.
Barricades on the move.
หลบแล้วหลบแล้ว
ยกไปเลยสัตว์กูไม่ให้มึงอยู่แล้ว
ไปเลย
ไปเลยสัตว์
เฮ้ยโกลเด้น
Play of the game.
โลเกตฮีโร่เกตบีเอ้ย
I've got you in my sights.
disable ไปเลยมันก็ดีมันก็โกงจริง
อ่ะ
โฟกัส แมวไงโฟกัส
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบน
แล้วฉก